พี่บุษบา
ไป
ไปไหนกันหมดเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยว
เขาไปดูปืน เธอพูดอังกฤษเป็นไหม
พูดไม่เป็น
ฮะ ไปไหนไม่ต้องไป
ไม่ไปได้ยังไงเนี่ยพระองค์เพคะ
ไม่ต้องไปแล้ว
ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะเพคะ
ไม่ถูกอะไรล่ะรู้กันอยู่แล้วรุ่นนี้แล้วไม่ต้องพูดเยอะหรอก
สมมติฉันเป็นผู้หญิง และที่สำคัญน่ะก็ยังเป็นโสดอยู่ด้วยแล้วมายืนคุยกันสองต่อสองแบบเนี้ยมันจะเสียหายนะเพคะ
ไม่เสียหรอกก็คือว่าเขาไปกันเป็นคู่ๆนะเขาก็ชอบกันมันก็ถูกต้องแล้วผู้หญิงมันต้องคู่กับผู้ชาย เราก็ชอบก็คุยกับเราไม่เห็นเป็นไรเลย
แล้วหม่อมฉันจะเชื่อใจได้ยังไงล่ะเพคะ
เชื่อใจได้ก็รักใครก็รักเดียวใจเดียวอยู่แล้วนะ
ใช่เหรอเพคะ
เออใช่จ้า
หม่อมฉันเชื่อก็ได้ แต่แค่กังวลเฉยๆผู้หญิงในเมืองสวยๆทั้งนั้นเลยกลัวจะทิ้งหม่อมฉันน่ะ
ไม่ทิ้งหรอกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวแล้วก็ตั้งใจว่าจะรักก็คือจะรัก
จริงนะ
รักเลย
ดูสายตาแล้วไม่น่าเชื่อเลย
เชื่อเถอะ น้องหน้ามนไม่สน
เสียงปรบมือที่
บ้างหรื
รักพี่น้องเป็นกำลังใจ
อ
กราบขอบคุณนะครับ
หนุ่มคนซื่อพูดจริงด้วยใจ รัก หน้ามนจนล้นดวงจิต สุดคิดห้ามใจ รักพี่บ้างไหม คนดี รับรักเธอ
ที่พูดมานั้นจริง บ้างไหม กลัวลงไหล หลอกได้ หลอกดี รักมิทันที่จะนานนานก็เหมือนเมื่อนี้ คงคิดถึงพี่ทุกวัน
จูบหน่อย ได้ไหม
คนเยอะ
น้องเอียงแก้มมา
เยอะ
เถิดนะน้องเจ้า จูบได้ไหมอ่ะ น้องโฟกจะว่าไหมอ่ะ
เอ็นอย่างไร เล่า ไม่เอา อายเขา คนอื่น
กอดหน่อย ได้ไหม
ออกแล้ว
น้องฟ้าย
จริงนะ
จะรักสามไว้ ทุกคืน
จริงนะ
พี่ก็เต้นเป็นนะแบบน้องโฟก
กลัวที่คิดเป็นอื่นไม่ยั่งยืนกลัวต้องกลืนน้ำตา
รู้ไม่เล่าใจเฝ้าเรียกร้อง หนุ่มตามจ้องหวังปองแก้วตา
แม้นรักกันไม่นานก็นานไม่ปรารถ